สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูพี่เขาหาปลาได้นี่วางตะข่ายนะครับ ตะข่ายกี่เซนบ้างพี่
มีหลายอย่างสิบเซนเจ็ดเซนสามห้าเซน
สิบเซนสามเซนสิบเซน
เจ็ดเซน
ห้าเซนเจ็ดเซน ได้ทั้งปลาดุกนะครับตอนนี้
สามเซน สามสามเซนไม่วางวางละห้าเซน
ห้าเซนสามเซนไม่วาง
เซนเจ็ดเซน
เจ็ดเซนนะครับ
สามเซนและไอ้น้ำหยอด
แล้วก็ได้ปูด้วยได้ปูติดตะข่าย
โอ้มันติดตักไก่
อันนี้ปลาได้เยอะแยะนี่ประมาณกิโลนี่นี่
โลมันถึงสิบโลก็สิบโล
โอ้นี่พี่เขาไปวางตะข่ายมา ตะข่ายก็อยู่หน้ารถนู่น เนี่ย ลงมาจะวางกับชายทุ่งฝั่งนู้นเรียกฝั่งอะไรนะที่ไปวางนู่น
ไอ้ วัดนก
วัดนกครับคลองวัดนกน้ำมันล้นมานะครับ น้ำล้นเยอะแยะเข้ามาในคลองวัดนกนนกนี่อยู่ยี่แสอยู่ที่ไหนนะ
ยี่แสน
เจดีเนาะ
ยี่แสน
ที่วัดนกเจดี
ครับเจดีย์
อ๋อวัดนกตำบลเจดี พี่เขาอยู่ยี่แสนะครับตอนนี้ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
สุพรรณ
อ๋อสุพรรณชื่อสุพรรณ อ๋อแล้วตะข่ายแถวนี้ถ้าวางติดดีตะข่ายอะไรดีที่สุด
ก็ห้าเซนเจ็ดเซนแต่ถ้าสามเซนในหมอเล็ก
สามเซนปลาหมอเล็กเหมาะ
มันต้องเป็นมันต้องเป็นสี่เซนกับห้าเซน
โอ้สี่เซนห้าเซนตรงนี้เหมาะดีนะ
ก็เจ็ดเซนเจ็ดเซน
และหน้ารถนี่กี่เซนล่ะ
นี่เจ็ดเซน
เจ็ดเซนปลาตัวใหญ่เนาะ
นี่มันลึกผมใช้เรือลง
นี่ใช้เรือลงนี่ใช้เรือลง
ใช้เรือลงมันลึก้
โอ น้ำลึกมากไหมประมาณกี่เมตร
มิดหัว
มิดหัวเลยเอาเรือลงเรือเรือเครื่องยนต์เนาะ
เออเรือพาย
เรือพายเราฝากเขาไว้ไงเรือตอนนี้
ฝากบรรลุไว้
บ้านบ้านลุงไว้ครับตอนนี้
เอาโซ่ล่ามเนี่ยมันหาย
โซ่ล่ามไว้ยังหาย อะไรนะที่พี่บอกว่าอะไรหายนะ
ไอ้ คอนโดไข่หายหมดละไข่สามผืนก็หาย
พวกคาย คายหายพวกไอ้รอบหายไหม
รอบไม่ได้รอบไม่หายรอบมันเหยียบเหยียบพัง
ไม่ว่า โอ้คอนโดหายหมดเลย โอ้โหรอบเขาเหยียบพังอีก
เหยียบ
แล้วนี่มีปัญหาอะไร
มีพวกรถปลาพวกอะไร
หกช็อตปลาเยอะไหม
เยอะ
โอ้โหน่าจะให้ทางการมาดูใช่ไหม
รถปลาสิบกว่าคนนะเนี่ยอะไรเนี่ยคืนมาดูเป็นสิบยี่สิบคนเนี่ยฝั่งนู้นด้วย
โอ้มันไม่ได้หาปลาแบบมันให้ทำปลาเล็กตายใช่ไหม
ตายด้วยช็อตด้วยแล้วก็มันรักแต่ปลาเรามันก็รักด้วย
โอ้พี่สุพรรณก็พูดว่าไงแล้วก็รักของเขาด้วย
รักไข่ด้วย
รักตะข่ายด้วยเห็นตะข่ายดียกไปเลยใช่ไหม
สามผืนหมดเลย
ตามผืนหายหมดเลย โอ้โหไม่น่านะ ทำมาหากินอย่างนี้มันน่าจะช่วยๆกันทำมาหากินเนาะ ไม่ใช่ว่ามาลักอย่างงู้นอย่างนี้กัน ตอนนี้น้ำท่วมทุ่งก็เหมือนว่า ใครขยันก็ได้ปลาเยอะเนาะใช่ไหมใครขยันก็ได้ปลาเยอะแต่มันทำอย่างนี้ก็รู้สึกเสียใจ
ครับ
เออ อันนี้ลุงดำก็มาไลฟ์สดจะจะ
นี่มันลงนี่มันลงอะไร
เดี๋ยว
ใกล้ที่
ลงตะข่ายธรรมดาไม่มีอะไรแล้ว
ปลาหมอปิ้งเหรอ
ปลาหมอเล็กๆสี่เซนแต่จริงๆมันก็ไม่
เอาปลาหมอปิ้งมาแล้ว
มันมันมันตายกลางคืนแล้ว
เอาปลาหมอปิ้งมาแล้ว
เออ เอาแค่นี้นะครับจากสวัสดีครับจากลุงดำปลาหมอตัวใหญ่แล้วไงจะให้โชว์ดู
มันก็มีใหญ่
ไหนไหนจับปลาหมอใหญ่ๆให้ดูดิ ประมาณเออ โอ้โหเดี๋ยวเขาจะให้ดูปลาหมอรอนิดหนึ่ง ปลาหมอตัวใหญ่โชว์ดิ ปลาปลาคลองปลาน้ำปลาตามแม่น้ำเนี่ยไม่ได้ปลาหมอเลี้ยงนะครับ นี่ดักตะข่ายได้นะครับ เออนี่เป็นไงล่ะนี่ประมาณสามนิ้ว นะครับสามนิ้วตัวใหญ่ๆยาวๆยาวใหญ่นี่นี่สามนิ้ว นะครับคือสามนิ้วเขาวัดตรงแบบนี้ สามนิ้วเราความหนาของปลาหมอ นะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ